สมัยก่อนชอบทำ
เดินเที่ยวเมืองฉางซาโอ้ สวยดีไหมครับ ไปต่อ ส่วนนี้ครับเชอราตันว่า ตึกสูงใหญ่ นี่คงเป็นแฟลตรุ่นเก่าครับ ข้างล่างเป็นแหล่งค้าขายนี่ ที่จอดรถขึ้นลงครับ แต่เสียดายเจ๊งหมดแล้วครับ ข้างบนมีคนอยู่เปล่าไม่รู้นะครับอาจจะมี แล้วนี่มีช่องจอดรถมันจอดยังไงล่ะครับเนี่ย งงเหมือนกัน นี่ที่จอดรถประจำทางครับ มาแล้ว อ้าวห้างนี้เจ๊งครับพี่น้อง เสียดาย นี่รถประจำทางมาแล้วครับ ถนนนี้ชื่อเจียงเซียงครับ ว้าสวยไหมครับ ดูตึกเขาซะก่อน แถวนี้บ้านเตี้ยๆตรงนี้คงโดนรื้อไปหมดแล้วครับ นี่กำลังสร้างใหม่ นี่ปรับปรุงพื้นที่รอสร้างใหม่กันอยู่ ที่เมืองฉางซาก็มีเซเว่นอีเลฟเว่นครับว่าไม่ใช่ไม่มีนะครับเพียงแต่มีน้อย อันนี้อีกร้านหนึ่งครับของท้องถิ่น ไม่รู้อ่านว่าไงนะ10อะไรที่อย่างหนึ่งเนี่ยครับแหมเสียดายภาษาจีนไม่รู้เรื่องได้แต่เลข10บ้านเตี้ยๆแบบนี้ต่อไปก็จะถูกรื้อเหมือนเมื่อกี้ที่เห็นนะครับ อันนี้เป็นถนนใหญ่นะครับ นี่ครับทวินทาวเวอร์ เมืองฉางซาว้าสวยไหมครับ ตึกเยอะเลยครับ ตรงนี้เป็นศูนย์การค้าครับชื่อห้าง New World นี่ครับห้าง New World ภาษาอังกฤษแปลว่าไงนะครับแต่ภาษาไทยแต่ภาษาจีนผมอ่านไม่ออกหรอกครับ นี่มีวัยรุ่นเต็มหมดเลยครับข้างในนี้ หมดเวลาแล้ว หวงซิง Middle Road ครับโอ้โห มีตำรวจด้วยครับโอ้โหคอยเฝ้าอยู่ตลอดไม่ต้องกลัว วันนี้วันเสาร์ครับผู้คนคลาคล่ำโอ้โหเยอะแยะหมดเลยครับ นี่ครับแยกใหญ่ครับแยกใหญ่ โอ้ผู้คนคลาคล่ำ เท่ดีไหมครับนี่ที่เมืองจีนนะครับ เมืองชื่อฉางชา